สวัสดีครับทุกคน วันนี้มาอยู่กับช่อง Tangtan and all อีกแล้วนะครับ เย่ และวันนี้นะคะมาอยู่กับเกม Minecraft กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะคะจะพาทุกคนนะคะมาเล่นเกม Minecraft แบบ เอาชีวิตรอดนะครับ ซึ่งเป็นเอาชีวิตรอดในพื้นที่ราบและ สูตรคราฟจะไม่เหมือนเดิมนั่นเองนะครับ เราก็จะมาเริ่มซีรีส์แรกกันเลย อันนี้นะครับอยู่ใน Minecraft นะครับ ซึ่งเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบหก นั่นเอง และเราเริ่มมานะครับ ยืนอยู่ตรงนี้ทำไมมันเป็นดินอย่างนี้ก็ไม่รู้นะครับ เราก็ ตัดต้นไม้ตามปกติเลยนะครับ อันนี้นะคะมันจะไปโหลดสูตรคราฟมาจาก Minecraft Map ต่างๆนะครับ หยิบสูตรคราฟเข้ามาใช้นะครับ ตั้งโต๊ะคราฟแบบนี้ทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิมไปก่อน ตัดต้นไม้เลยนะครับ คือแบบนี้มันก็จะแบบ มีแต่ไบโอมแพนนะครับ เพราะว่ามันเป็นที่ราบนั่นเอง จะสังเกตว่ามันจะราบแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งก็จะสร้างบ้านได้ง่าย แล้วเกิดมาก็เจอหมู่บ้านวิลเลจเจอร์ตรงนั้นเลยนะครับ ถือว่าสุดยอดมากๆเลยนะครับ อันนี้นะคะเป็น stick นะครับ เราก็ทำแบบนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็ อ้าว ไม้ไม่พอนะครับ เอาออกก่อน เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ครับแบบนี้เลย อันนี้นะคะเป็นพื้นที่แบบ เออ ราบก็จริงนะครับ แต่ว่า ข้างล่างเนี่ยครับมันจะมี เอ่อ หินที่ค่อนข้างจะสูงเลยนะครับ หลายบล็อกด้วยนะครับ ก็คือจะเป็น จะมีหินนะครับ คือถ้าเป็นที่ราบปกตินะคะ มันจะไม่มีหินนั่นเอง
ว้าว
แล้วก็จะไม่มีต้นไม้อะไรเลยนะครับ แต่อันนี้ก็คือจะมีมาให้แล้วนะครับ โอเค ตัดหินไปสัก นิดนึงก็พอนะครับ อันนี้คือไปแบบรวดเร็วนะครับ จะสังเกตได้ว่ามี gravel ด้วยนะครับ แล้วก็แบบนี้ก็จะมีแร่ด้วยนะครับ ถือว่า <coughs> นี่ไง พูดถึงแร่ก็มาเลย นี่ เอ้า มันมีตั้งนานแล้วเหรอ มองไม่เห็นนะครับ โอเค ขุดไปเลยนะครับ ไว้เผาของได้นะครับ ถือว่าน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ อันนี้เป็นการเอาชีวิตรอดในวันแรกนะครับ ซึ่งเราไม่ได้เปิดการโกงใดๆทั้งนั้นนะ เนี่ย game mode อะไรอย่างงี้ไม่ได้เหมือนกันนะครับ เรียบร้อยหมดแล้ว มาขึ้นไม่ได้ ขึ้นทางนี้เลยนะครับ ปึ๊บ แบบนี้ แล้วเราก็เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ขออนุญาตขุดหินเพิ่มเติมก่อน เราก็จะได้เอามาอุดทางนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ ยี่สิบ อ่ะ ขุดดินสักหน่อยแล้วกันนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะมาคราฟอุปกรณ์หิน ขั้นต้นกันเลยนะครับ ก็จะเป็นอันนี้ จะเป็นขวาน มีอยู่แค่นี้นะครับ เดี๋ยวอันนี้เก็บเอาไว้ก่อนนะครับ ที่เหลือ เย่ Getting and upgrade แล้วนะครับ เดินกลับไปที่ต้นไม้นี้ก่อนนะครับ <coughs> แล้วก็นี่เลยมาเอาต้นต้นไม้ตรงใบไม้ เอ๊ะ ท่อนไม้ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ รอ sapling หล่นลงมานะครับ โอเค มี sapling หล่นลงมาแล้วนะครับ เราก็เก็บไปเลยนะครับ สะสมให้ได้นะครับ ทั้งหมด สามสิบ sapling จะสังเกตได้ว่านะครับ ต้นโอ๊กนะครับ สามารถที่จะย่อยเป็น bone meal ได้จำนวนที่มากเลยนะครับ โอเค อันนี้ก็จะได้ gravel ด้วยนะคะ ถ้าเอานี่หินมา ย่อยนะครับ แบบนี้ ช่วยดีกว่านะครับ ช้ามากเลย แล้วมาสองแล้วขาดอีกแค่อันหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ สำหรับนี่ไงได้แล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราเอาโต๊ะคราฟมาวางเลยนะครับ แล้วก็จะได้เป็นไม้สปูนนั่นเองนะครับ สุดยอดเลยนะครับ ก็จะได้เป็นไม้สปูนนั่นเองนะครับ สามารถที่จะคราฟแบบต่อไปได้นะครับ แล้วเอาพอเอาไม้สปูนนะครับ มาต่อเป็นแถวยาวก็จะได้อีกสิ่งหนึ่งนะครับ ซึ่ง ก็เดี๋ยวดูกันเลยนะครับ ว่ามันจะเป็นอะไร นี่ไงได้มาแล้วนะครับ โอเค แล้วถ้าสมมุติเราเอาอันนี้มานะครับ เราก็จะได้สีขาวซึ่งไม่คุ้มนะครับ ต้นสปูนจะดีสุดแล้วนะครับ เราก็คราฟดาบเลยละกันนะครับ ปึ๊บ ดาบ เอ้ย เดี๋ยวแป๊บนึง เราคราฟถ่านได้เหรอ อ๋อ นี่ไงครับ เราก็จะได้เป็น อะไรนะครับ คุ้มไหมเนี่ย ไม่ค่อยคุ้มนะครับ ดูจากลักษณะแล้วนะครับ โอเค นางว่านางขุดเราไปต่อดีกว่านะครับ อ้าว โอเค เดี๋ยวนะขออนุญาตทำเป็นต้นสปูดแบบนี้นะครับ ขุดง่าย อ้าว อ้าว <laughs> ไปกันใหญ่แล้วนะครับ ปึ๊บปึ๊บ แบบนี้นะครับ ขุดง่ายมากนะครับ โอเคครับ ตอนนี้นะครับเราก็ได้นี้แล้วนะครับ จะถามว่าเราจะเอา bone meal จากไหนนี่ง่ายนะครับ ย่อยเป็น bone meal แล้วเราก็คลิก คลิก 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 อ้าว <coughs> ไม่ขึ้น แย่จังนะครับ ปกตินะครับ ใส่นิดนึงก็น่าจะขึ้นแล้ว แต่อันนี้มันไม่ขึ้นนะครับ ก็แปลกดีเหมือนกัน โอเคครับ เป็น bone meal นะครับ แล้วก็ปึ๊บปึ๊บ ใส่กันอีกดีกว่า เอ้ย เดี๋ยวก่อนทำไมไม่ขึ้นนะ จะขึ้นไม่ขึ้นไม่รู้แล้วนะคะ ไป นอนดีกว่านะครับ
แย่จังเลยนะคะไม่ขึ้นก็ไม่รู้ปกติมันต้องขึ้นแล้วนะ
ครับ นี่ นะครับ มีเข็มทิศด้วยนะครับ ในวันแรกๆเลย แล้วก็มี โต๊ะอันนี้นะครับ ใส่กับแมปนะครับ อืม เราจะนอนตรงไหนดี เรานอนบ้านนี้ละกันนะครับ บ้านตรงนี้เลย นี่นะครับ นางไปเจอกับวิลเลจเจอร์ตัวนี้นะครับ เป็น ชุดเกราะนะครับ เป็นชุดเกราะหนัง ซึ่ง จะเอามาทำไมก็ไม่รู้นะครับ รู้สึกเปลืองมากเลย ขออนุญาตฆ่าหน่อยนะ ปึ๊บ เรียบร้อย สงสาร <laughs> โอเคครับ เรามา ยุ่งกับตรงนี้อีกดีกว่านะคะว่า มันจะไม่โตให้เราเลยหรือไง ดูเหมือนจะไม่โตให้จริงๆนะครับ ช่วยไม่ได้แล้วล่ะ ตัดไม้ตรงนี้ดีกว่านะครับ ปึ๊บปึ๊บ ตัดเลย ไดมอนด์นะครับ หาง่ายๆเลยนะครับ นี่ ง่ายมากนะครับ เป็นการหาไดมอนด์ที่ง่ายมาก แล้วก็หาได้สองแบบนะครับ อันนี้คนละ Data Pack กันนะครับ แต่ Data Pack นี้อันนี้ดูดูเหมือนจะยากอะ เพราะเราต้องใช้บล็อก lapis แล้วก็ต้องใช้อะไรก็ไม่รู้นะครับ ยาก แต่ว่าอันนี้ง่ายมากนะคะ เพียงแค่ใช้ Nether Quartz แล้วก็ นี่นะครับ lapis นะครับ แค่นี้ ก็ได้เพชรแล้วนะครับ ถือว่าเป็นอะไรที่ประหยัดมากๆเลยนะครับ น่าขออนุญาตใช้วิธีนี้แล้วกันเนาะ <laughs> ดีมากนะครับ ไปตัดตรงนี้ดีไหม ตรงนี้นะครับที่นางตัดเสร็จนะครับ มี มีนี่ดอกมาบ้างไหม โอเคครับ ดอกมาแค่นี้ก็ดอกมาแค่นี้ครับ เดี๋ยวนำมาปักอันนี้ต่อ เย้ กว่าจะขึ้น แต่ว่าขึ้นสูงมากเลยนะครับ เราจะไปตัดยังไงล่ะเนี่ย วิธีการไปตัดนะครับ โอ้โห ตัดนานแน่เลยนะครับ
ว้าว
นี่ <laughs> เป็นต้นไม้ที่แบบว่าเหมือนบ้านต้นไม้เลย วันแรกนะครับ อืม น่าสนใจ วันแรกนะครับ นางว่าเรามาอยู่บ้านต้นไม้นี้ดีกว่า นะครับ น่าสนใจเลย แต่ว่า <laughs> ทุกคนดู มันเละหมดแล้วนะครับ ต้นไม้ของเรา แล้วถ้าเราขึ้นแต่ละทีนี่ลำบากชีวิตอะ ฉะนั้นขุดไปเลยดีกว่านะครับ เรียบร้อย สำหรับ ต้นไม้นะครับ ได้มาโอ้โหกองกว่า เยอะมากนะครับ แต่ขออนุญาตทำเป็นเตาเผาก่อนดีกว่า เพราะหิวไม่ไหวแล้วนะครับ หิวมากเลย ปึ๊บ โอ้โห ได้เนื้อมันต้องสามอันแน่ เด้ เรียบร้อย เต็ม อิ่มนะครับ อิ่มอร่อย <laughs> ไปทำอะไรอีกดีเนาะ สำหรับวันแรก สร้างบ้านกันดีกว่า นะครับ วันแรกมาก็ต้องสร้างบ้านเลย อ้าว ให้จะปิ้งมาอันเดียว อ๋อ มันยังไม่หมดนะครับ น้องว่าเรามาสร้างบ้านกันดีกว่านะครับ เริ่มต้นมาเราก็ต้องสร้างบ้านนะครับ สร้างที่เก็บของ ซึ่ง บ้านของเรานะครับ เดี๋ยว ตั้งโครงก่อนนะครับ เอาบ้านตรงนี้ละกันนะครับ ตั้งโครงปุ๊บ ปุ๊บ ปุ๊บ แบบนี้นะครับ ภารกิจนะครับ ในการเล่นอันนี้ให้จบก็คือไปฆ่ามังกรนั่นเอง โอ้โห ยากมากเลยนะครับ สำหรับภารกิจนะครับ เออ ยากมากเลยนะครับ สำหรับภารกิจ แต่ว่าไม่ยากเลยนะครับ เนื่องจากว่าเรามี นี่นะครับ สามารถที่จะคราฟได้ ซึ่งคราฟได้หลายแบบด้วยนะครับ มันก็ ไม่รู้จะอันไหนดีนะคะ เพราะว่าอันนี้มันก็ มันต้องมีน้ำตาแก๊สนะครับ โอเค แล้วก็ทำบ้านแบบนี้นะครับ เป็นบ้านยกสูงแล้วกันนะครับ นี่บ้านเราต้องห้ามธรรมดาเด็ดขาดนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเคครับ เดี๋ยวมามาคราฟสแลบกันเลยดีกว่านะครับ โดยการเอานี้มา ปึ๊บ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  เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ใส่สามแบบนี้ แบบนี้เลยนะครับ ได้มาแล้วนะครับ สามสิบอัน นี่ก็สวยอยู่นะครับ แปลกๆ อ๋อ ไม่แปลกนะครับ มองผิดไปเอง โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ เสร็จแล้ว เราก็ปิดแบบนี้ไปได้เลยนะครับ นี่เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับ โอ้โห แป๊บก็จะมืดอีกแล้วนะครับ มืดเร็วมากเลย เอาบันไดมา สักอีกนิดนึงนะครับ อื้อหือ ใส่อย่างนี้เลยเหรอ แบบนี้นะครับ ปึ๊บ แล้วเราก็ แบบนี้นะครับ มันก็จะได้เป็นอันนี้มานะครับ อืม สร้างบ้านไม่เท่ากันอีก วิธีการทำให้มันเท่ากันนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ คือต้องเคลียร์นี้ออกไปนะครับ โอเค ขณะนี้นะครับ บันไดก็เท่ากันแล้ว แต่ว่านางไม่แน่ใจนะครับว่า เอ้ย เพิ่งพูดว่ามันจะไม่มีซอมบี้นะครับ เอ้ย อย่ามาตีแล้วนะ ซอมบี้ไม่เท่าไหร่ creeper ไม่เท่าไหร่ แต่ที่เท่าไหร่ก็คือ skeleton นะครับ เย้ monster hunter เฮ้ย ไม่มีอะไรใช่ไหม ปึ๊บ ปึ๊บ เรียบร้อย ได้แล้วสำหรับบ้านนะครับ ต่อไปนะก็ต้อง ใส่ตรงนี้ด้วยใช่ไหม อื้อหือ เปลืองนะครับ เปลืองมากด้วยนะครับ เพราะไม้อันนึงก็ค่อนข้างแพงนะครับ รู้ว่าเปลืองแต่ก็ยังจะใช้ โอเค เสร็จแล้วนะครับ นี่นะครับ ง่ายๆเลยนะครับ สำหรับบ้านของเราในวันแรกๆนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับบ้านของเรา แบบนี้ไม่รู้ว่าจะสวยหรือเปล่านะครับ เพราะว่าก็ไม่ได้ดูแล้วก็ขวานพังเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เสียดายมากเลยนะครับ นี่เราก็ใช้ pickaxe ที่ยังไม่ได้ขุดเลยนะครับ มาขุดนั่นเองนะครับ ปึ๊บ แบบนี้ใช้ขวานทำไม เอ้ย ใช้ดาบทำไมนะครับ นี่เดี๋ยวดูบ้านดีกว่านะคะ ว่าสวยไหมนะครับ เพราะว่ายังไม่แน่ใจว่ามันสวยไหมนะครับ นี่ครับขวานมาอีกอันนึงนะครับ หินตอนนี้หายไปไหนเราก็ไม่รู้นะครับ หมดเกลี้ยงไปแล้วนะครับ นี่ เสร็จแล้วสำหรับบ้านของเรานะครับ อืม มันดูแปลกๆนิดนึงอะตรงเนี้ยนะครับ ตรงมุมนะครับ มันดู มันดูเหมือนเว้นมุมเอาไว้นะครับ แต่ก็โอเคนะครับ เน้นใช้งานนะครับ จากนั้นก็ ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ แต่ว่าไม้หมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ฉะนั้นนางขอไปเอาไม้มาเพิ่มนะครับ เย่ เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ได้แล้วนะครับสำหรับบ้าน ต่อมานะครับ ก็คือย่อยแบบนี้นะครับ อันนี้คือ ปลูกแต่ปลูกนิดเดียวนะครับ แบบนี้ ใส่เป็นอันนี้เลยนะครับ ไม้แบบนี้ไปเลยนะครับ อ้าว ตรงนี้มัน มันถูกเว้นไว้นะครับ โอเค เราต้องไปคราฟสแลบเป็นจำนวนมากมหาศาลนะครับ โอเค คราฟไปเถอะนะครับ ไม่เป็นไร ตัวนี้ เย่ เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็เอานี้มา กลับเข้าเดิม เอ้ย ไม่ใช่ กลับเข้าเดิมแบบนี้นะครับ ทำแบบนี้เลยนะครับ เพื่อวางกระจก นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ง่ายมากนะครับ เป็นบ้านที่ง่ายที่สุดในโลกเลยนะคะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแบบนี้ ต่อมาเราก็ใส่เป็น เดี๋ยวตัดต้นไม้เพิ่มก่อนนะครับ เสร็จแล้วนะครับ น้องก็ทำเป็น trapdoor เลยนะครับ ซึ่ง trapdoor ทำยังไง trapdoor นะครับ ทำแบบนี้เลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ได้มาแล้วนะครับ ทั้งหมดสิบอัน แบบนี้ อ่า มืด แป๊บแป๊บมืด แป๊บแป๊บมืดนะครับ ปึ๊บ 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 เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ก็ ปึ๊บ นี่ ง่ายมากนะครับ แต่ทำแค่ด้านเดียวมันก็ แปลกๆ แต่ว่า ขี้เกียจทำหลายด้านนะครับ นี่นะครับ ถือว่าโอเคเลยนะครับ สำหรับ แบบว่าตื่นขึ้นมานะคะ จะได้ดูธรรมชาติดูร่มรื่นหน่อยนะครับ เอาเตียงมาใส่เลยนะครับ นี่ ได้แล้วนะครับ สำหรับเตียงของเรานะครับ มาขอทำอีก มาอยู่อะไรตรงนี้เนี่ย นั่นนี่ครับ มี creeper ด้วย จะมายิงใส่เราเหรอ เดี๋ยวเอาต้นไม้ก่อนนะครับ ต้นไม้ก็อยู่สูงเหลือเกิน ใครจะไปตัดได้นะครับ หรืออาจจะต้องต่อบล็อกขึ้นไปตัดนะครับ หนูว่าไม่ ไม่น่าจะ work นะ ทำแบบนี้ นะครับ ดูไม่น่าจะ work เดี๋ยวเราขออนุญาตทำเป็น ปลูกข้าวละกันนะคะ ปลูกข้าวไว้หน้าระเบียงเลยนะครับ คือ อยากปลูกตรงไหนก็ปลูกนะครับ โอเค ขุดดินไปเอาหินก่อนนะครับ ทุกคน เหล็กเม็ดแรกของเรานะครับ เย้ โอ้เจอได้ไงไม่รู้นะครับ ดีจังเลยที่ได้เจอ แล้วก็ทาน ถ่านก็ตามมาเลยนะครับ ตามมาติดๆ เดี๋ยวอนาคตนะครับ เหล็กจะไม่มี จะไม่มีความหมายเลยนะครับ เจอเหล็กก็คงจะไม่ขุดนะคะ เพราะถ้าได้ทำฟาร์มเหล็กแล้วนะครับ เอาหินนะคะ มาทำเป็นที่ขุดดินนั่นเองนะครับ ซึ่งที่ขุดดินนี่ ที่ ที่ ที่ขุดดินนะครับ ที่ พรวนดินนั่นเองนะครับ นี่เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะพรวนไปแบบนี้ รีบพรวน รีบแปะนะครับ พรวน แปะ พรวนแล้วก็แปะเลยนะครับ นี่นะครับ แล้วเราก็จะใช้ bone meal ในการเร่งโตนะครับ เดี๋ยวไปเอา bone meal มาเพิ่มดีกว่า โดยการเลาะแบบนี้มานะครับ ปึ๊บ ได้มาตั้งแปดอัน ถือว่าคุ้มนะครับสำหรับคนที่รู้สึกแบบสิ้นเปลืองนะครับ นี่ นี่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ คือตื่นขึ้นมามีทั้งสองอย่างเลยนะครับ มีทั้งอันนี้ แล้วก็มีทั้งดอกนี้เลยนะครับ สวยอยู่นะคะ ถือว่าโอเคเลยนะคะ ส่วนตรงนี้ก็ขี้เกียจจะใส่เป็นอะไรแล้ว <laughs> ไม่รู้จะต้องใส่เป็นอะไรนะครับ คิดก็คงไม่ออกนะครับ ฉะนั้น กินเนื้อเลย นี่ นี่คืออะไร เห็นเหมือน skeleton อะ ไม่ต้องสเกลนะครับ อันนี้คือจะเป็น creeper นั่นเองนะครับ อุ้ย อุ้ย จะตายแล้ว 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 ไปดีกว่า โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ อุ้ย ปักตรงคอเลย สุดยอดนะครับ ปักตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเมื่อไหร่จะออกเนี่ย โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ โอ้โห คลิปนี้ยาวนานมากเลยนะครับ บ๊ายบาย